ก็จะมาดูแลกันนะคะ โดยทางสมาคมต่อต้านโรคมะเร็งแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็รณรงค์ให้คนไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพราะว่าจะได้มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็ต่อต้านห่างไกลนะคะ จากความเจ็บป่วยในโรคมะเร็งค่ะ โดยทางนายแพทย์บุญชัยอิสราพิสิทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทเวลดีโปรดักส์จำกัดมหาชนนะคะ และพลตรีเสริมผู้หิรันนายกสมาคมต่อต้านโรคมะเร็งแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนางสาวทวินันท์คงครานค่ะรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารภาพ ขออภัยค่ะด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและนายสันติพิเชษชัยกุลนะคะศิลปินประติมากรรมเอกระดับโลกร่วมจัดงานรณรงค์ให้คนไทยดูแลสุขภาพและร่วมกันต่อต้านโรคมะเร็งอย่างมีประสิทธิผลค่ะซึ่งจัดขึ้นนะคะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ค่ะห้องประชุมเบญจเนรมิตนะคะชั้น 4 โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อที่จะรณรงค์ให้คนไทยหันมาดูแลสุขภาพกันให้มากขึ้นค่ะรวมถึงมีการให้ความรู้นะคะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับภัยของมะเร็งและวิธีการรับมือกับโรคมะเร็งค่ะและร่วมทำบุญสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ค่ะ
สมาคมต่อต้านโรคมะเร็งแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย เราได้จัดงานพิเศษขึ้น อันที่หนึ่งก็คือเพื่อรณรงค์หาทุน ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งผู้ยากไร้ อันที่สองก็คือเรื่องของการรณรงค์ต่อต้านการเกิดโรคมะเร็งในประเทศไทย แล้วก็อันที่สาม ช่วยทำให้การรักษามะเร็งเนี่ยประสบผลสัมฤทธิ์อย่างดีนะฮะ ซึ่งสามวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นวัตถุประสงค์หลักของสมาคมต่อต้านโรคมะเร็งแห่งประเทศไทย
ค่ะก็
ก็เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนได้ใช่ไหมคุณโน้ตฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มีช่องทางนะคะสามารถร่วมสมทบทุนผู้ป่วยโรคมะเร็งหรือว่าผู้ป่วยยากไร้กับทางสมาคมต่อต้านโรคมะเร็งบริจาคได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
อืม ครับ
024243887 หรือว่าไปที่สมาคมได้เลยค่ะที่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะ ซอยจรัญสนิทวงศ์65 ได้ในทุกๆวันค่ะก็ร่วมกันดูแลเพราะว่าหลังๆเนี่ยเรื่องของผู้ป่วยโรคมะเร็งพบกันมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับผู้ป่วยยากไร้เราก็ช่วยกันดูแลค่ะ
อืม ใช่ ใช่แต่ว่าดีที่สุดคือก็หลีกเลี่ยงพวกพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง
ใช่ค่ะเพราะว่าเกิดจากชีวิตประจำวันของเราซะส่วนใหญ่เป็นสาเหตุหลักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
อืม เนาะ ใช่ ครับ